ไปถึงจุดหมายความหมายของพี่
อ่า
แต่พี่ก็เป็นอันหนึ่งที่หมายความว่าพี่ก็เป็น
อืม
ที่เราอยากจะถ่ายทอดอันเนี้ยคือให้แบบว่าเราไม่ใช่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยสุดยอดที่สุดแล้วแต่เพียงแต่ว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยเมื่อมันได้ก้าวหนึ่งซึ่งมันไม่ใช่ขั้นสูงมันก็เป็นขั้นต่ำๆที่ก้าวหนึ่งแหละที่คุณจะต้องข้ามไป
ถ้า อ่า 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 อ่า
และถ้าคุณข้ามไอ้ที่ผมเป็นไปได้น่ะคุณไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว
เนาะ
เออ
กูอยู่ปั๊มปตทเนี่ย
ปั๊มปตท
เออ
เลยปั๊มมาประมาณสัก 3 กิโลได้มั้ง
อ่าแล้วก็
ก่อนถึง มันจะเจอสะพานก่อนถึงสะพานมีทางแยกซ้ายอ่ะกูแยกขวา
อ่า
เอออยู่หรือว่ามึงจับไอ้นี้วัดดงมันก็ได้
วัดดงมันใช่ไหม
เออจับวัดดงมันไม่ไกลหรอกมา
เออเออโอเครู้เรื่อง
เออ พอมึงเลี้ยวซ้ายตามสะพานที่ว่ามาพอมึงเลี้ยวซ้ายลงมามันจะมาเจอไฟแดงกระพริบเป็นสามแยก
อืม
เออ
อืม
สามแยกปุ๊บเลี้ยวขวาอีกทีพอเลี้ยวขวามาได้ประมาณ50 เมตร100 เมตรมีทางเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่ง
อืม
เอออันนี้ก็ขี่ตรงอย่างเดียวมาชนรถกูเลย
ชนเลย
เออชนเลยมึงต้องหลบแค่นั้นเลย หลบไหม
<laughs> วัดดงมันใช่ไหม
เออไม่ต้อง
ต้องเรียกต้องเรียกต้องเรียกเรียกพี่เรียกหลุมไม่ได้ ได้กัน เอาไอ้ตัว ได้เฮ้ย โอ้ เออ <laughs> เจอกันอีกแล้ว เอาเบียร์มาให้ใครกัน พี่คนไหนล่ะ
ติดด้วย
นี่เราจะไปเอาลูกงัวกันนะครับ
ไง
ยังไง เห็นแล้ว
มันขุ่นนี่ ยืนเฝ้าจะได้ไปแบบนี้เอง
ต้องขึ้นรถเหรอ
เดี๋ยวเอาหัวขึ้นเลย
ได้แม่มันตามมาละ
ผมไม่กินไม่ได้
อ๋อหลอมอันนี้เลยใช่ไหม
ฮะ
ใส่โลกบาท ของเลย พวกโลกบาทเลย
ดึงลูกขึ้นรถให้แม่วิ่งตามมัน
เข้ายาวจัด
ย่อย
ย่อยอยู่ลูกหัวนะ ใจเย็นเนาะ แม่ เย้ โอ้ มาเร็ว เนี่ย แม่
นอนตรงไหน
ที่มียาห้าผักบุ้งพอมีผักบุ้งอย่างห้ายา
เลยแหละแต่เราหันไปเห็นไม่เต็มตาก็อยู่ไกลๆเลย
แต่ ถ้ามันโก้มันได้
อะไร
ไอ้พ่องัว
งัวย่อยอย่างเงี้ยมันยังไงล่ะ
ตอนนี้เราไม่สบาย
พอเราเห็นหมดนี่
ยังไม่สบายใจ
มัน ก็ดูพวกนี้กว่าพวกนี้ก็ได้
รอบล่างก็คือโก้งเมือกไล่ออกเลย
งัวอย่างเงี้ยมันทับฉาแต่ว่ามันขึ้นมันว่างพ้นได้พี่ว่างัวย่อยอ่ะ
คืนว่างพ้นเลยมันขึ้นวันนี้มันขึ้นแค่3-4 ทีแค่นั้นแหละ
งัวอย่างเงี้ยดี
พอดีรอบล่างแม่สัตว์มันเจ็บตอนนี้ก็ไม่ค่อยยอมไงตอนนี้ก็บิดตลอดเลย
พี่สภาพดีมันเนี่ย
<laughs> มีตุ้งดี ไม่
ดีไหมนะ ดีไหม
ไม่มีกินเนาะ
ยังมีกินอึ้งอยู่เลย เดี๋ยวได้
เป็นเดือนเลยนะ
แล้วกูร่มเดือน
ตากแห้งไว้เหรอ
เปล่าไอ้ลวกแล้วก็ฟิตน้ำแข็งมา เนื้อนี่ว่าล้อมันแรง เนื้อน้องไอ้เนื้อไอ้ซ้ำชั้นไส้เกลือสุดยอด ทำไอ้เนี้ยไส้เกลือกับไอ้เนื้อเปื่อยอ่ะที่ก็ทำก๋วยเตี๋ยวอ่ะนี่แหละ
เนี่ยนะ
น้องลายกับน้ำชัน ไอ้เหี้ยน้องลายบางคนมันลวกจิ้ม มันกินยังไง แต่จะรู้ว่าผมสะดุ้งผมไม่เงี้ยขนาดเมื่อวานพี่ลองหน่อย ไม่รู้ท่านแต่บอกว่าอย่างผมอย่างบางคนถามว่าอ้าวทำไม คุณค่าแพงแต่ถ้าว่าคุณเอาหัวใจผมไปอ่ะคุณจะเอาดินมาแลกเหรอ
อ่า
คุณก็ต้องเอาเงินมาแลกคุณ คือ ถ้าว่าตัวที่มันแพงบางทีตัวเท่ากันตัวไหนตัวหนึ่ง 60,000ตัวหนึ่ง 20,000 ตัวหนึ่ง 15,000 ถ้ามางัวตัวเท่ากันหนึ่งชีวิตเท่ากันถ้ามันทำไมราคามันไม่เท่ากัน
อืม
มันมีพระแท้ พระเทียม
อ่า
มันมีปลอมแล้วก็พระเทียมก็คือปลอมเมื่อน
อ่า อ่า
คือปลอมเมื่อนหมายความว่าคือใกล้เคียงอะ
อ่า
คือแบบ อาจจะตบตาเซียน บ้านนอกได้พูดง่ายๆมันก็มีหลายอย่าง
อ่า
เราคิดอย่างนั้น เราอยากจะเปรียบเทียบแล้วก็ฟังอะ
ผมว่าดีนะดีมากทำ
ไม่รู้ก็จะเมาตายวันไหนไม่รู้ <laughs> ติดเมา ก็คือต้องการไปถึงจุดหมายความหมายของพี่
อ่า อ่า
แต่พี่ก็เป็นอันหนึ่งที่หมายความว่าพี่ก็เป็นโจทย์ข้อหนึ่งอ่ะ คือพี่ทำสำเร็จในบรรดาหัวไร่ทุ่งเนี่ย
อ่า
พี่เคยล้มละลายมาแล้วพี่มามีวันนี้ออกจากคุกมาจะพศ54มาเริ่มต้นใหม่นี่พศ55
อ่า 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 อ่า
แล้วพี่ก็ไม่มีวันนี้ พี่อยากจะถ่ายทอดสิ่งที่พี่เป็นเนี่ย
นั่นแหละผมว่ามันดีนะมันเขาเรียกว่าอะไรมันเป็น
มันกลายเป็นนั่งซันอ่ะคือให้คนต้องติดตาม
แล้วก็มันเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นด้วยเอ้ยเออพี่มาร์คเคยอยู่
ใช่ จากขี้ยาคนหนึ่งนะ
จากกิยาแล้วก็มาเติบโตอย่างเงี้ย
จากคนล้มละลายอ่ะ ได้มาอย่างเงี้ยพี่พยายามถ่ายทอดเงี้ย
เออ
แล้วก็พี่ก็ การจัดการอ่ะพี่มีลอกมีอะไรคือบุคลากรเราน้อย
อืม
แล้วก็คือเราอายุมากขึ้นการที่เราจะไปเอาแรงเราเนี่ยไปสู้กับแรงสัตว์มันเป็นไปไม่ได้
อืม
เราก็ใช้เครื่องทุ่นแรงวิวัฒนาการโลกวิวัฒนาการไปแล้วก็ดูรถพี่มีล้อจับงูกินนมพี่ก็ซ่องคนพอรู้พี่ก็ทำได้คนเดียวพี่ก็ทำได้
อืม อืม อืม
นี่เราอยากจะถ่ายทอดอันเนี้ยคือให้แบบว่าเราไม่ใช่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยสุดยอดที่สุดแล้วแต่เพียงแต่ว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยเมื่อมันได้ก้าวหนึ่งซึ่งมันไม่ใช่ขั้นสูงมันก็เป็นขั้นต่ำๆที่ก้าวหนึ่งแหละที่คุณจะต้องข้ามไป
ถ้าผม อ่า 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 อ่า
และถ้าคุณข้ามไอ้ที่ผมเป็นไปได้น่ะคุณไม่ต้องกลัวอะไรแล้วเพราะคุณเป็นหมดแล้ว
อ่า อ่า
พี่ก็อยากจะถ่ายทอดไป
นั่นแหละผมว่าดีนะคนเขาอยากเลี้ยงนะแต่เขาไม่มีความรู้
ใช่
ใช่ป่ะผมก็อยากเลี้ยง
ซึ่งมีคนเคยโทรมาหาพี่นะบอกกับพี่ผมอยากได้งัวอย่างงี้สัก10 ตัวแล้วผมจะลาออกจากงานแล้วผมก็จะไปเลี้ยงงัวพี่บอกเขาอย่างนี้เลย
อืม
ถ้าพี่คิดอย่างนั้นวันหนึ่งพี่ต้องเสียงาน
อืม
คือเสียงานประจำแล้วต้องเสียงัว
อืม
แต่งัวห้าแม่เนี่ยไม่สามารถเลี้ยงเราให้อยู่รอดตลอดรอดฟังได้ทั้งปีหรอก
ถ้ามาทำอาชีพเดียวนะ
อ่า
ใช่ถ้าสมมติว่าทำงานเดือน
แต่ถ้าคุณ
25,000เนี่ย
แต่ถ้าคุณมีงานทำแล้วคุณ
อ่า
เอางัวได้ไปจ้างเขาเลี้ยง
เอางัวไปจ้างเขาเลี้ยงนะคุ
งัวไปจ้างเขาเลี้ยงพอมีสัก20 แม่แล้วคุณออกมา
ณทำได้
คุณสามารถเลี้ยงตัวเองได้
อืม
แต่คุณมีห้าแม่คุณก็เอามาเกาะงัวกินแล้วห้ากินมั้งเนี่ยคุณทำไม่ได้หรอกครับ
อ่า
ทำไม่ได้เพราะอะไร
ไม่พอ ไม่พอ
เดี๋ยวพอเงินไม่พอกินปุ๊บก็ต้องค่ายงัวไอ้ทุนที่ซักส้มมาก็คือมาจบ หมดเลย
อ่า
โอ้โหมันโทรมาครบอกครบใจมันติดตามพี่แบบไอ้นี่เลยไอ้นั่นอายุน้อยกว่าพี่
นั่นแหละผมมันดีอ่ะเพราะว่า ผมเชื่อว่าคนต้องการเลี้ยงวัวเยอะนะ
ใช่แต่คนไม่มีความรู้บางคนไปทำงานเกาหลีไปทำงานญี่ปุ่นลูกค้าพี่นี่อยู่เกาหลีอยู่ไต้หวัน
อ่า อ่า
บินจากไอเนี้ย อะไรวะ แล้วก่อนคนมีชื่ออะไรแล้วก่อน อยู่ไต้หวัน
อ่า
มาหาพี่เมื่อตอนที่อยู่คลองเจ็ดเนี่ยกลับจากเมืองนอกมาหาพี่เลย
อ่า
มันชอบคำพูดพี่แล้วพี่ก็สยายมันฟัง คนไปทำงานต่างประเทศไม่ใช่คนรวย
อ่าฮะใช่ใช่
คือทุกคนไปขุดทองหมด
ใช่
คือไปขุดทองต่างประเทศว่าเอาเงินกลับมาแล้วพอคนได้มาปุ๊บพอเปิดช่อง YouTube ดูปุ๊บก็เฮ้ยเขาเลี้ยงงัวรวยงัวรวยแล้วพี่ก็บอกกันเลยว่า คุณเห็นแต่ตอนที่เขาสำเร็จคุณเห็นตอนเขาทำมะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
กว่าจะมาถึงวันเนี้ย
อ่า
เขาผ่านเจออะไรมามั่ง
อ่า
มันไม่ใช่ตังค์นะ แบงค์ร้อยซื้อของตอนเท่านี้
อ่า
คือเรารู้ลูกค้าแล้วเงิน100 บาทแต่ถ้าว่าการที่คุณไปเห็นเขาสำเร็จแล้วคุณมาทำเองนะคุณไม่มีความรู้เลยคุณเดินเข้าห้าพ่อขาทุบคุณแน่นอน
ถูกแน่นะ
ทุบแน่นอน
ก็เมื่อเราไปซื้อผานะ
ใช่เราไม่เป็นอ่ะ
เราไม่เป็นอ่ะใช่ป่ะ
ใช่
เมื่อเราไปซื้อผา
เมื่อเราไปซื้อพระซื้อม้าซื้อของอะไรที่มีค่าเมื่อซื้อไปซื้อทองคำทองมันมีทองละไล่เก้น่ะ
อ่า อ่า
เราเดินเข้าไปปุ๊บไอ้เฮียมู่มาแล้ว
มู่มาแล้วมู่หกนะ
ทุกคนคิดมาทั้งหมด
<laughs>
แต่พี่เป็นคนบอกให้ทุกคนรู้เท่าทันแต่สิ่งที่พี่พูดไปคนที่กดปฏิเสธพี่ไม่ถึงกับคนที่เสียผลประโยชน์
อืม
แต่ว่าพี่ไม่คุณไม่ซื้อผมแต่คนอื่นเขาซื้อคุณไม่ซื้อผมผมก็เลี้ยงโตขึ้นผมก็ค่ายเหนือได้พี่คิดอย่างนั้นน่ะ
ใช่ อ่า
ถ้ามาทุกวันนะคุณต้องมองด้วยว่าเหนือโลเท่าไหร่เหนือโล200กว่าลุงหัว7 เดือนถ้าว่าโอ้โหทำไมค่ายตัว20,000กว่า30,000แล้วคุณดูเนื้อดิว่าเนื้อทุกวันโล200เท่าไหร่
อ่า
คิดแค่เขตภาคกลาง220 240 100 โล24,000แล้ว
อ่าฮะ อ่า
เกินเนื้อไปมื้อหนึ่งถ้าคุณไปเลี้ยงอีกปีหนึ่งสมมติว่าคนซื้องัวเล็กไปเนี้ย แล้วไปเลี้ยงอีก1 ปีแล้วใครเจ๊งกลับมาเยียบพี่นี่ถ้าซื้อจากพี่ไปนะ
อืม
แต่ไม่มีใครหรอกเพราะคุณไม่ใช่พ่อค้าคุณไม่ได้อยู่วงการมาก่อนคุณไปเนี่ยคุณเดินมาหาผมพอคุณเดินมาหาพ่อค้าแล้ววันหนึ่งคุณเดินนึกถึงผม นี่เลย พี่ค่ายแพงแต่ถ้าว่า คุณลองเอาผมไปใช้คุณลองเอาผมไปทำ
มันก็เหมือนของเกตอะนะ
ใช่มันมีเกต
นะ
ห้องพี่นะไม่ใช่ผ่าแท้
ว่าอะไรไส้ไอ้นี้วะ
อ่า
ไม่ใช่ผ่าแท้เพราะอะไรเพราะเราไม่ใช่ระบบฟาร์ม
พออะไร
มีได้ไหมอยู่อันเดียว
อ่า
ผมพี่ถามติ้งหน่อยดิ งัวอะไรบางคนเนี่ยโอ้โห
ห้อมวะ
ฟาร์มนั้นฟาร์มนี้งัวเอางัวนำเข้ามา
อ่า
ถามว่า มาตรฐานคนไทยกับมาตรฐานต่างประเทศต่างกันนะ
ต่างกัน
เพราะคนไทยอาศัยพวกหมู่อาศัยคนมีเงินแต่มาตรฐานต่างประเทศคือดีต้องดี
อ่าใช่ใช่ อ่า
ถ้าคนเราเอ้ยอย่าแตะตัวเอ้ยของกูต้องได้นะของกูลูกน้องนะเอ้ยเสียเกต
อ่า อ่า
แต่ถ้าว่าต่างประเทศมันไม่มีนะ
ไม่มีหรอก
ไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างมาตรฐานต่างประเทศมันถึงได้ สังคมโลกยอมรับไง แต่สังคมประเทศไทยคือใส่พวกผองใส่เงิน
ใส่พวกผอง
อย่างการเลี้ยงงัวเนี่ย
เยอะแยะ
เราไปเจอเจ้าของนาเนี่ยตรงไหนมันเสียหายบอกผม
อืม
คุณไม่ต้องมาด่าผมหรอกครับถ้าพูดนั้นจริงๆนะติ้ง สมมติว่าเจ้าของนามาปุ๊บมาด่าเราเสียความรู้สึก แต่เราบอกเจ้าของนาว่า ผมยินดีที่จะชดใช้กับสิ่งที่คุณเสียหายถ้าไม่เกินกว่าเหตุ
อ่า
เราสามารถชดใช้ด้วยเงินได้
อ่า
แต่ถ้ามาความรู้สึกที่เราเสียไปเนี่ยคุณจะเอาอะไรมาชดใช้ผม
ใช่ไหม
พี่อายุขนาดเนี้ยสมมติว่าเด็กอายุ20กว่ามาอยู่โอ้ย มึงเรียกที่พ่อแม่กูอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยมึงเอาอะไรมาชดใช้กูแต่กูสามารถมีเงินชดใช้ใคร
เออ ชดใช้เป็นสิ่งของได้แต่ความรู้สึกที่เทียบไปมึงจะเอาอะไรมาใช้กู
ที่เสียไปมึงชดใช้กูเอามึงเอาอะไรชดใช้กู
ใช่ไหม
แต่พูดเรื่องจริงอ่ะ สิ่งที่พี่พูดเนี่ยถ้าคนรู้จักเก็บไปใช้นะ ไม่ในเรื่องงัวไม่เสีย
ใช่
พี่น่ะเลี้ยงงัวทุกคนมองพี่เป็นมู่นะพี่คิดในใจว่า
อยู่ ผมว่าวิ่งไม่มู่น่ะ
เอามองข้าวหลังเลย
พี่คิดในใจนะ
ล้างเรียบร้อยแล้ว
คนมองว่าพี่เป็นมู่นะ
มีคนกิน
พี่บอกเลยบอกว่าวันหนึ่งกระดูกหมูจะทิ่มตีนพวกมึง
ฮะ กิน
เราคิดงี้นะ เพราะขาเหนือนะถ้าพี่พลค่ายเหนือนะไม่มีใครรีบมาพี่นะพี่บอกได้เลย
เออ
เห็ดหมด
เขต มัวโทรมามีทุกๆแก้มือมาบอกไม่มีเลยผู้ใหญ่
ที่นี่โยนได้ไหม
อะไรเพื่อน
ทุ่งเลยทุ่งจะใช่ อ๋อ
เนี่ยนะ แหลกเก้าเท
แต่พี่จำฮะ
มันจะเจ๊งเหรอ
คือพี่อยากให้สังคมคืออยากให้คนนะมองว่าบางคน ไอ้คนที่ออกจากคุกอ่ะมันก็มีดีไม่ดีจริง แต่บางคนบอกว่าออกจากคุกมาทำงานอื่นไม่ได้ เราอยากจะเป็นกำลังใจดึงคือเราเป็นหนึ่งอาชีพเราเป็นหนึ่งกำลังใจถ้าบอกพวกไม่มีทุนแต่ถ้าบางคนคิดทำกินน่ะ
มันต้องห้าได้นะ
ต้องห้าได้ไหมเราจริงแรงงานขั้นต่ำคิดแค่วันละ200คุณกินวันละ50 บาท5น้ำพริกน้ำปลาถ้าคุณกินตั้งหนึ่งทั้งตัวนะ
อืม
คุณซื้อผมไม่ได้บอกคุณไปซื้อละร้อยนี่ ผมบอกให้คุณซื้องัวจากเล็กๆงัวเล็กๆแล้วก็ใส่พอดีๆเหมือนคนไทยแต่พวกฝรั่ง พี่เปรียบเทียบให้คนฟังยังไงพี่จะบอกเลยเมื่องัวไทยเนี่ย
เออ ใช่ใช่ใช่
คือไทยแต่ได้คืองัวไทย
อ่า
และไปทับโซนยุโรปออกมา
อ่า อ่า
50% ที่พวกไม่มีให้ดู
อ่า
เมื่อคนไทยได้พวกฝรั่งจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าคุณทับ
อ่า
งัวไทย
อ่า
มาทับตาตีมันน้อยผิวข้าวมันน้อย
อ่า
สำเนียงได้จะรีดนิดๆแค่นั้นเอง
อืม ถ้าไปได้
แต่มึงลงไปได้พวกยุโรปสิได้ยาวๆมา
เออ ได้ซี่ผมด้วยอะไรด้วยต่างหาก
เรื่องมันจะสู้คืนไง
ได้ดำ
<laughs>
ไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงนะติ้งความสูงหน้าตาผิวพรรณเห็นเลย พี่บอกอย่างนี้นะทุกคลิปบอกพี่เปรียบเทียบยังไงคนไทยในพวกฝรั่งอ่ะมึงคิดออกกันหมดเลย
นะ
คนไทยในพวกฝรั่งเห็นการเปลี่ยนแปลงเลย
เห็นเลยแหละ
เห็นเลย
ทั้งเล่า
แต่ถ้าไปบอกว่าคุณไป
พอลุกออกมาช่วยเลย
อันนี้ไปทับอันนั้นนะ อันนี้คุณไม่ค่อยไปใต้เต้าอันนั้นนี่คนจะมองไม่ออกไอ้เหี้ยมันออกมาแล้วพอออกมามีสะดือนิดเอ้ยทำไมไม่เห็นอย่างพี่พูดเลย ก็มึงลงใส่พอดีๆดิไอ้เหี้ยคนไทยในพวกฝรั่งเนี่ยมึงก็เอาไปตั้งกันดิ
นะ
ง่ายดิเรามองก็ให้เขาเห็นอนาคตอะ ลูกค้าพี่ซื้องัวพี่ไปไม่เคยโตกับดาพี่สักคน
เขาท้าด้วยไง
ก็มันเหนียว
เดี๋ยว กินแกนั้นมาก่อนเดี๋ยวไอ้ทอดเดี๋ยว
แต่ถ้ามาว่านไหมขนาดเนื้อเก้าอย่างว่านนะ
ต้มมึงไงนั้นก่อน
ว่านะ
ก็มันเนื้อเป็นเส้นเลย
นี่แหละนี่ก็ทำเนื้อเปื่อยจริงเนี่ย เดี๋ยวพอถ้าเขาทำเนื้อเปื่อยปุ๊บนะตรงนี้มันจะเป็นวุ้นไส้เกลือโคตรเทเลยทอดบอกได้เลยเนี่ย
โอ้ใส่เกลือร้อยชิบหายอ่ะจริง
เราต้องมักกันเย็นนี้
ติดมัน
อ่า
มักเย็นนี้ตาพวกนี้บายทอดถ้าไม่อร่อยมาถ้าพี่ไส้ไม่อร่อยพี่ให้เยียบเลยเนี่ย
เหนือเนี่ยนะ
เนื้อมากมันต้องใส่ มันต้องใส่เกลือเลยใส่
ใส่น้ำปลา
น้ำปลา
ใส่น้ำปลา น้ำมันห้อยนิด
ชูรสรสดีน้ำมันห้อยน้ำตาล
น้ำตาลปิ๊บอย่าไปใส่น้ำตาลทรายน้ำตาลปิ๊บจะนัวกว่า กระเทยแน่เลย
ใส่มาดับตุ้มนึงไง
กระเทย กระเทย
ถ้ากินกระเทยแน่
ยัดไม่โยให้ยัดเล่นฮัท
เกลือไม่ต้องไปใส่เลยใส่เดี๋ยวนี้เขาไม่ใส่ใส่เกลือเลย
แต่ถ้าจะกินรสเนื้อให้เป็นเนื้อจริงๆต้อง ไม่ต้องใส่ทุกอย่างเลยใส่แค่เกลืออย่างเดียว
เออ
On the rock ถ้าเป็นเราก็ on the rock เลย ป่วยลูกโตมาไม่ได้กินโทรศัพท์อยู่นั่นเลย
โอ้ยมั้ง
นี่กลับมาที่เก่า
ฝึกไว้ฝึกไว้
ฝึกโคตรหมาย
ฝึกไว้
ฝึกโคตรจัด มานอนยุโรปวันนี้ให้ลูกเรียนคนเดียวฝึกโคตร
นอนนอนแม่งเลย
ทิ้งเลย
บอกพอไปซื้อข้าวก่อน
เนอะ
นี่ดูเนื้อมันชีกเนี่ยโอ้โห เนี่ยใส่เกลือสุดยอดกินข้าวเหนียวไหมนะ สุดยอดจริงนะ
เป็นคนป่ะ